เราไปหาผมเขียนมีอะไรก็คือเขาว่าถือป้ายแต่เขาอยากให้ป้ายแบบ
สวัสดีครับ อยู่กับ Nutty จะพาไปนะครับ วันนี้มาพักผ่อนนะฮะอยู่ที่ Botanical Nest นะครับ แถวมินบุรีครับ เดี๋ยวเรา มาดูบรรยากาศกันร่มรื่นสวยงาม เวลาเข้ามาเนี่ยมีค่าเข้าคนละ100นะครับแต่100เนี่ยเอาไปซื้อของจริงข้างในได้ ไปดูกันเป็นเข้ามานะฮะ
เขาก็จะดูแบบ ตอนเช้าก็จะเหมือนกับเขาจะ ใครทำบุญบ้างนู่นนี่นั่นเขาก็จะ
เข้ามาก็ร่มรื่นเลยนะครับ นี่ ต้อนรับกันด้วย ผมไม่กล้าเรียกชื่อให้กลัวเรียกไม่ถูก รู้แต่ว่าร่มรื่นทีเดียวนะฮะ น้ำตกเลยครับ มาถึงก็เจอน้ำตกเลย นี่ครับ เห็นแล้ว ได้ไอเดียเยอะเลยนะครับเนี่ย สวยเลยครับร่มรื่นเลยทีเดียว อาจจะมีบางส่วนนะที่เขายังไม่ได้เปิดเข้าไปอาจจะปรับปรุงอยู่หรือว่า ทำอะไรสักอย่างอ๋อส่วนนู้นเป็นกระบองเพชร เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู ตอนนี้ก่อน นี่มี ปลาคาร์ฟด้วยเห็นไหม เหมือนเป็นส่วนของไม้ใบซะเยอะนะฮะฝั่งทางนี้นะ ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ Botanist นะครับ อารมณ์เหมือนคนชอบต้นไม้แล้ว ปลูกพื้นที่ไว้เยอะๆแล้วก็แบ่งคนมาเข้าชมนะฮะ สวัสดีครับผมขออนุญาตถ่าย YouTube ได้ไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ วันนี้น่าจะเป็นพี่เจ้าหน้าที่นะครับนี่ <laughs> อันนี้เราเลี้ยวเข้าไปดู กระบองเพชรเลยแล้วกันตรงนี้เขามีทางเดิน ขึ้นข้างบนด้วยนะเดี๋ยวเรา ไปข้างบนก่อนดีกว่า ไป เป็นทางเดินชั้นลอยนะครับเราอาจจะได้เห็นมุมมองที่ เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะนี่ คือจากด้านบนนะครับ อันนี้ใช้ น่าจะเป็นยางหรือเหล็กครับไม่แน่ใจทำเป็นรั้วไปเลย มันเป็นความร่มรื่นไปเลยนะฮะ โอ้ตรงนู้นมี นกแก้วด้วย แม่ <laughs> มีชั้นสองด้วย เห็นแล้วเป็นไอเดียเยอะเลยนะครับนี่ ผมว่าโคตรคุ้มนะได้100 บาทแล้ว ได้มาพักผ่อนอยู่ในนี้นะฮะ อ๋อทางนี้เขาเชื่อมลงไปกับสวนกระบองเพชรเลยข้างล่าง เชื่อมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ๋อตัวนี้เป็นห้องแอร์เป็นห้องแอร์ ตัวนี้เป็นโซนร้านกาแฟนะก็สั่งได้นะ100เมื่อกี้ ก็คือเอามาสั่งกาแฟในนี้แหละนะ นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ อ๋อนี่ไงขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ เดี๋ยวไปดูกัน อ๋อมีทางนี้ทางลงทางนี้ด้วยเหรอ ไปอยู่นี่ใช่ไหม นี่นะฮะ มาดูไอเดียการตกแต่งร้านนะครับ เอาหินมาแซมๆนี้ก็สวยดีนะ ที่นี่ไงไอ้ คอนโซเล่ที่เธอถามอ่ะแล้วก็มีแล้วนะ ตรงนี้เป็นห้องแอร์เลยนะคุณก็ ร่มรื่นเย็นดีนะ ถือว่าใกล้ชิดสวนสุดๆอ่ะ นี่ออกมาก็จะเจอนี่เลย เขาก็มีการพยายามเขียน ป้ายบอกนะว่าสายพันธุ์อะไรนะ อีชินอฟแมมเมลเลีย เมโลแต่อันนี้เป็นชูแมนนะจ๊ะ อยากให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน วิธีการปลูกนะครับเขาก็จะเอาหินเนี่ย ก่อเป็นผนังยกสูงขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็เอา ต้นไม้ปลูกในนั้นเลยนะครับก็ดูเป็นธรรมชาติดี นะฮะ
เนี่ยถ้ามึงถ่ายเต็มตัวมึงต้องเสย เออใช่มันจะตันๆนิดนึงเว้ย นี่คือเสิร์ชแล้วนะเนี่ย เออ
อืม
เนี่ยมันสวยมากเลยนะดูดิ
ได้ไอเดียเยอะเลยนะครับ
มากเลยนะกูว่ามันเหมาะกับรูประยะไกล จริงๆมันจะทำให้มึงดูแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ
อ้าวตรงนี้ห้ามผ่านแล้วแสดงว่า ขณะนี้ไม่ได้ให้คน เข้านะอ๋อแต่เดินข้างบนได้โน่น ข้างบนโน้นมีขายด้วยนะ แต่ตรงกลางนั้นไม่ให้คนเข้านะฮะอาจจะ ปรับปรุงอยู่หรือเปล่า อาจจะกลัวไม้ ได้รับความกระทบกระเทือนนะฮะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันว่าเขา มีไม้อะไรขายบ้าง อ่ะดูโครงสร้างกันดีกว่านี่โครงสร้างนะครับก็เป็น เหล็กนะครับแล้วก็ข้างบน เป็นช่องระบายอากาศด้วยนะ ติดพัดลมด้วยนะเพราะว่าให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมได้ งั้นโรงอบอาจจะร้อนเกินไปนะฮะ
เออพอไม่ใส่ก็สวยกว่านะ
อืม
เพราะว่าแขนรีบไง
โลโฟเก่าแก่มาก
ไม่แข่งกันค่ะไปด้วยกันได้อยู่ตรงเนี้ย นี่แบบ
นะครับ นี่ อ๋อต้องไปออกทางโน้นฮะ นี่ฮะโซนร้านกาแฟนะ มาดูโซนที่เขา ขายไม้นะฮะตรงนี้น่าจะ เป็นไม้ที่แบ่งจำหน่ายด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน มีอะไรบ้าง นี่นะเปิดมาด้วยแคนดิด้านะครับนี่ เท่าไหร่อ่ะ400คุณก็ไม่แพงนะ จะโดนกลับบ้านไหมเนี่ยเรา ผมว่าไม่น่ารอด นี่ Mexican Giant ใหญ่เบิ่มเลย มาไม่รู้จะดูอะไรก่อนดี สงสัยจะโดนยูโฟเบียให้เรา ปะตั้ม1,500กิโกะ นี่เป็นตระกูลถังทองนะครับ แล้วก็ Mexican Giant นะแล้วก็ อันนี้เป็น เฟอร์โลเล็บเหยี่ยว เฟอร์โลนี่เล็กๆก็จะอ้วนนะแต่พอนานๆเข้า10-20 ปี30 ปีนี่ก็จะ ค่อยๆเป็นทรงสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ถังเงินชูแมน
บ้านเลยต้นยางเนี่ยแต่ไม่ได้สีนี้เป็นสีนี้ เป็นคะแนนหน้า อะไร
แม่ดูจากทรงแล้วไม่น่ารอดต้องเสียตังค์ แป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม เข้ามาก็เจอนี่เลย อากาเว่วิกตอเรียต้นเบิ่มบั่มมาก แดดกลมสวยใช่แดดดีนะฮะ ใครไม่เนี่ยปล่อยทิ้งเป็นกองๆอย่างนี้ก็สวยดีนะ นี่ครับออกเซฟแล้ว ข้างนอกไม่มีอะไร
ระวังสะดุดนะคะ
อ๋อเป็นตระกูลปรงนะฮะนี่ตระกูลปรง เขาแบ่งโซนกันตรงนู้นจำได้ป่ะเมื่อเช้าที่เราเข้ามา ก็แบ่งโซนให้ชมนะได้เชิญได้ทั่วๆนะฮะ เนี่ยสับปะรดเนี่ยกองแค่นี้กี่สิบปีเนี่ย คนก็มาเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหมมา ถ่ายรูปเช็คอินกินกาแฟ ชมกระบองเพชรในที่ร่ม